ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีความสุดพิเศษหาใดเหมือน มีคุณค่าความงามข้ามกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างจากหัวใจที่จงรักภักดีของท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชุ่มอภัยวงศ์ออกแบบและก่อสร้างโดยบริษัทโฮวาร์ดเออร์สกิน เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2452 เพื่อใช้เป็นที่ประทับแรมของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ต่อมาในปี 2482 ได้เปิดเป็นโรงพยาบาลทหาร และได้เปิดเป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อ 24 มิถุนายน 2484 ต่อมาในปีพ.ศ. 2509 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร กระทั่งได้ปิดการใช้เป็นโรงพยาบาลเมื่อปีพ.ศ. 2513 ต่อมาได้มีการสร้างรูปปั้นครึ่งตัวท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรให้คนเข้ามาสักการะและปิดเรื่อยมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2537 ได้ทำการบูรณะใหญ่อีกครั้งเพื่อเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร หากให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ